เบื่อ เบื่ออีหลีเหงาว่ะ ไปเล่นกับอีปอฮิปฮอปป่ะ
เออ แม่นจ้ะไปจ้ะ
ไปละ แดดจังเลยอ่ะ
หมูหมู โอปอ
ปอ
โอปอ โอปอ
โอปอ
โอปอ ปอ
ตื่นหรือบ่
มันตื่นแล้วปะ พี่ปอเป็นไปไหนวะ
ปอ
ตื่นแล้วปอ ฮัลโหล
ไฮ
ตื่นแล้วตื่นแล้วขออาบน้ำแป๊บหนึ่งนะ
ป้าเจ้าสีเทียงกำลังอาบสาวนี่กุ้ยจัด
เฮ้ยบ่ไหวฟ้าวฟ้าวสินั่งทา
ถ้า
เอี่ยงไปอาบน้ำไหม
ถ้าอะไรล่ะรีบพูดจะได้ไปอาบน้ำ
เอี่ยง ก็ยังว่าสินั่งทา
ถ้าอะไรล่ะจะพูดให้ฉันลุ้นทำไมนี่
อ๋อเอาไหมเอาไหมเอามาเด้อ มึงรีบไปอาบน้ำนะเดี๋ยวกูนั่งรอ
สรุปท่าอะไร
ถ้าแปลว่ารอ
อ๋อก็แล้วไปฉันไปอาบน้ำละ
ถอเด้
จิ๊บเองก็เหนื่อย มึงมันไปอาบน้ำหรือมันไปสูบน้ำ
มันมันตกอ่างน้ำตายแล้วบ่
กูก็ว่าสละ อาบโดนโดน
โอ้ยหิวข้าวก็หิวเว้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว บ่นอะไรกัน
โอ้ย กูแต่ตกน้ำใต้ละติด้นแห้ง
โดนอะไรฉันไม่ได้โดนอะไรนะ
ด้นแห้งกูละอยากนุ่งเป็นหยัง
ไม่โดนอะไรไม่ต้องเป็นห่วง
อ๋อ นานนาน
นั่นก็ได้
นานก็บอกนานสิ จะพูดโดนอะไร ฉันไม่ได้โดนอะไร
มวยน้ำอีฮิปฮอปนี่เด้
เออ พวกแกบ่นหิวข้าวนี่ เดี๋ยวไปหาอะไรให้นะ
เย่เย่ หิวหิวหิว
ด่วนเลยด่วนเลย
โอเค โอเค
ว้าว
มา กินเลย
กินเลย
แซ่บแซ่บ
เฮ้ย เป็นอะไร
แซ่บอยู่ตัวละสูแซ่บแซ่บ
แสบตรงไหน ให้ฉันไปเอายาให้ไหม
อิหยังสู
จิ๊บ มึงไปเป็นห่วงเพื่อนเหรอ
ติ๊ก มึงเป็นหยัง
เออ กูเป็นหยัง
เอ้า ไหนมึงบอกว่าแสบ
มึงฟังเด้อ มันแสบ อะไร
อ๋อ อร่อยมึงก็บอกอร่อยสิ จะบอกว่าแสบทำไม
มาไกลๆเบิ่ง กูว่าแสบบ่แม่นแสบ
เฮ้ย กินเถอะกินเถอะ
ก็เลยกินของมาแสบ
อร่อย
อิ่มละ
อืม
พวกแกจะกินน้ำไหม
เอาเอาไปมาเนี่ย
เอาน้ำเปล่า
ติ๊กมึงจะไปเอาเหรอ
ฮะ มึงบ่ได้สิไปเอาให้กูบ่
เอ้า แล้วมึงจะถามทำไม
เอา กูถามมึงติ
อิหยังวะมึงเป็นน้ำมาเถาะกูแค้นเขา
แล้วจะเอาน้ำอะไรล่ะ มีน้ำอัดลมด้วยแหละ
เอาน้ำเปล่า กินข้าวแล้วไผพามึงกินน้ำอัดลม
มึงถามใคร กูถามมึงแล้วมึงจะถามกลับทำไม ไม่กินน้ำอัดลมแล้วจะกินน้ำอะไร
ว้าย นี่นี่นี่ น้ำอันนี้นี่น้ำเปล่า น้ำซื่อ
อ๋อ น้ำเปล่าเหรอ
ๆเออไปเอามาซะกูสิตายแล้วเนี่ย
เออฝากไปเอาเถอะ
อ๋อ โอเค โอเค
เมื่อยคือกูบ่
อืม ติ๊กเองก็เหนื่อย
เว้ากับคนไทยนี่ เมื่อยเนาะ
บ่นอะไรกัน
บ่บ่
อะไร บ้านกูไม่มีบ่อ
บ่ไหวแล้วติ๊กบ่ไหวแล้ว
ไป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 ขอบคุณสำหรับกับเขา
ไปหาบ่อเหรอ
บ่ไหวแล้วติ๊ก
ว่าอีนี่มันนักเติบว่ะ
เอ้า กินแล้วก็ไม่เก็บช่วยกู อากาศร้อนสงสัยมันไปโดดบ่อแน่เลย พ่อ